ครับวันนี้พบกับกายอีซูซุนะครับเดี๋ยววันนี้กายจะพามาชมรถแต่งซิ่งกันนี่ S-Sporty ตามคำเรียกร้องใครๆก็อยากดู S-Sporty นี่เลยคันนี้กายมาเสนอเป็นรุ่น cab four หนึ่งจุดเก้า LDA เกียร์ออโต้นะครับคันนี้นี่คันนี้ราคารถจะอยู่ แปดแสนสองหมื่น แปดแสนเท่าไหร่วะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไปสวัสดีครับวันนี้พบกับกายอีซูซุนะครับวันนี้กายจะพามาชมรถแต่งซิ่งนี่ S-Sporty ตามคำเรียกร้องที่ทุกคนต้องการเลยคันนี้จะเป็น cab four หนึ่งจุดเก้า LDA เกียร์ออโต้นะครับนี่คันนี้จะเป็นสีเทาแลมโบตัวนี้จะเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับนี่พร้อมกับชุดแต่ง S-Sporty ทั้งคันเลยราคารถไม่รวมตกแต่งนะครับจะอยู่ แปดแสนสามหมื่นหกพัน ในตัวสีเทาซึ่งถ้าสีขาวจะลดลงไป เจ็ดพัน บาทนะครับนี่ชุดแต่ง S-Sporty ก็จะมีครอบเขี้ยวหน้านะครับแล้วก็สเกิร์ตชิ้นล่างที่มีโลโก้ S-Sporty เลยอ่าโลโก้ S-Sporty จะโดดเด่นตรงที่ว่าจะเป็นสีแดงตัดกับสีดำตรงนี้นะครับนี่จะเป็นสีแดงดำเลยโลโก้ S-Sporty ตรงนี้นะครับนี่ซึ่งจะรูปแบบมันจะใกล้เคียงกับตัว X Series เลยแต่ว่า X Series จะไม่มีเกียร์ออโต้นั่นเองอ่าซึ่งจะมีสติกเกอร์คาด S-Sporty เรียบร้อยเลยอ่ามีครอบกระจกให้นี่ครอบกระจกไฟเลี้ยวในตัวในตัว แอล ดี เอ ใช่ติดกันศาสตร์เรียบร้อยสำหรับคันนี้มีสเกิร์ตชิ้นล่างอีกหนึ่งชิ้นนี่เป็นชิ้นยาวเลยอ่าจะมีเขี้ยวเล็กๆให้ด้วยนะครับนี่นี่เขี้ยวเล็กๆแล้วก็มีโลโก้ S-Sporty ที่ข้างหลังนี่เลยอ่าเดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวเราไปดูที่ข้างหลังนี่คันนี้มีสติกเกอร์ S-Sporty ครบหมดนี่แล้วก็ตรงนี้ก็มีสเกิร์ตชิ้นหลังอีกสเกิร์ตพูดง่ายๆคือรอบคันเลยใช่นี่ดูนะครับเป็นจะเป็นเน้นแดงตัดดำนี่มีแก๊ปหลังคาข้างบนให้ด้วยใช่แล้วนี่คันนี้ติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกเลยนี่คันนี้จะมีโลโก้กายอีซูซุด้วยนะครับนี่นี่เพราะว่าออกกับกายมีสติกเกอร์ทุกคันนี่เลยอ่าไปดูได้อีกด้านหนึ่งนี่เราเราก็คงเห็นแล้วว่ารถคันนี้มันใส่ล้ออะไรอยู่คันนี้จะเป็นล้อใบพัดนะครับมาดูที่ข้างหลังข้างหลังจะโหลดอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับคันนี้จะเป็นล้อใบพัดสีแดงนะครับนี่ดำตัดแดงเลยให้เข้ากับสเกิร์ตคันนี้จะเป็นยาง สองห้าทับห้าสิบ เป็นยางซูแม็กนะครับนี่โหลดโหลดหลังสองนิ้วจะเหลืออยู่ห้านิ้วสอดนี่อย่างนี้เลยห้านิ้วหลวมๆเลยนี่คันนี้สเกิร์ตแต่งเรียบร้อยหมดส่วนข้างหน้านะครับจะเป็น ล้อใบพัดเช่นเดียวกัน เหมือนกันเลยยางสเปคเดียวกัน สองห้าทับห้าสิบ นี่ แล้วก็พวกครอบน็อตล้อครอบเบรกสีแดงครบหมด โหลดหน้าอยู่ที่หนึ่งนิ้ว นี่จะเหลือเท่ากับข้างหลังเลย อ่า สติกเกอร์รอบคันครบหมด นี่ เดี๋ยวกายพาไปดูข้างใน นี่ คันนี้นะครับจะติดเป็นฟิล์ม สี่สิบ หกสิบ และกายจะแถมวัดบูทให้ทุกคันสำหรับลูกค้าที่ออกกับกาย ถ้าแนวแต่งซิ่งมีวัดบูทหมดนี่ มีไฟให้ด้วย นี่สวยๆเลย อ่า คันนี้ที่บอกข้างต้นนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ นี่ มีจอ มีกล้องถอยครบหมด อ่า มีปุ่มมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยในตัว เดี๋ยวมาดูข้างหลัง ดูเบาะหลัง นี่ จะมีที่ชาร์จแบตเป็น ยู เอส บี อยู่หนึ่งช่องนะครับ อ่า คันนี้แต่งหล่อๆเลย นี่ คันนี้เดี๋ยวพาไปดูข้างหลัง ข้างหลังยังมีอะไรอีกนิดหน่อย นี่ คันนี้จะมีล็อกฝาท้ายให้ด้วย นี่ ถ้าเราเดี๋ยวปิดประตูแป๊บนึงนะครับ ปึ๊บ นี่ คันนี้จะมีล็อกฝาท้ายด้วย ซึ่งถ้าเรากดล็อกรถปุ๊บ มันก็จะเปิดไม่ออกละ พอเราเปิด อ่า เปิดออก ไม่พอใส่น็อตกันขโมยให้ด้วย นี่สองข้างเลย น็อตกันไฟท้ายหาย นี่ รับรองคันนี้ไฟท้ายไม่หายแน่นอน จอดที่ตลาดจอดตรงไหนก็ไม่ต้องกลัว แต่งครบจบที่กายเลย นี่ โอเคครับ เดี๋ยวกายให้ดูรอบรถ นี่โอเค ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเพื่อนๆพี่ๆเลย สนใจสามารถคอมเมนต์กายไว้ด้านล่างนะครับ อยากดูรุ่นไหนคอมเมนต์ไว้ แต่งแบบไหนคอมเมนต์ได้เลย หรือว่าอยากปรึกษาว่าจะออกรถสามารถทักกายมาคุยได้เลย กายจะทิ้งการติดต่อกายไว้ท้ายคลิปหรือว่าข้างใต้นะครับ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้กายหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย